สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาสาระเพิ่มเติมหน้าที่พลเมืองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ข้อมูลที่เราจะศึกษาค้นคว้าการครูก็ได้เอาไปไว้ในอัลบั้ม หนังสือเรียนหน้าที่พลเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ และในคลิปที่ 3 นี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหนังสือหน้าที่ 10 ถึงหน้า 12 นะครับ มีอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะครับ ในเรื่องของมารยาทไทย และเรื่องย่อยนะครับก็คือเรื่องของการสนทนา การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ และการต้อนรับผู้มาเยือนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ครูก็มีความรู้เล็กน้อยมาฝากนักเรียนกันก่อนนะครับ เหมือนเช่นเคย การสนทนาหมายถึงการพูดแลกเปลี่ยน แสดงความคิดเห็นระหว่างบุคคล หรือมากกว่า2คนขึ้นไปนะครับ การสนทนาที่ดีควรใช้กริยาวาจาที่เหมาะสมด้วยนะครับ จะทำให้ผู้ที่สนทนาด้วยเกิดความประทับใจชื่นชมนั่นเองครับ ซึ่งมารยาทในการสนทนากับผู้อื่นควรปฏิบัติมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. พูดความจริง ไม่พูดจาบิดเบือน หรือจงใจให้ผู้อื่นเข้าใจผิดนะครับ หรือพูดเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับ 2. ไม่พูดยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือพูดยุยงให้ผู้อื่นทะเลาะกันนั่นเองครับ 3. พูดด้วยถ้อยคำสุภาพ ไม่พูดคำหยาบ ระมัดระวังคำอุทานที่ไม่สุภาพขณะสนทนาด้วยนะครับ 4. พูดให้กำลังใจผู้อื่น และควรแสดงความชื่นชมยินดีกับสิ่งถูกต้องเหมาะสมนะครับ 5. ไม่พูดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดด้วยนะครับ 6. พูดเรื่องที่เหมาะสมกับเวลาและสถานที่นะครับ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ หมายถึงการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อสถานที่และเวลานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราควรปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสม ดังตัวอย่างเช่น เมื่อเข้าไปในวัดหรือศาสนสถาน ควรแต่งกายมิดชิดด้วยชุดสีสุภาพ เมื่อไปงานศพ ควรแต่งกายด้วยชุดสีดำหรือสีขาวนะครับ เพื่อแสดงการไว้อาลัย สำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นด้วยนะครับ เมื่อเข้าไปสถานที่ต่างๆ ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ เมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะ เช่น บนรถโดยสารประจำทาง ควรปฏิบัติตามกฎ ตามระเบียบ ไม่แสดงพฤติกรรมที่เป็นการรบกวนผู้อื่นด้วยนะครับ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ จะช่วยให้สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ การต้อนรับผู้มาเยือน เป็นสิ่งที่คนในสังคมควรปฏิบัติต่อกันนะครับ เพื่อแสดงถึงการมีมิตรภาพ และการเป็นเจ้าบ้านที่ดี เมื่อมีผู้มาเยือนเราควรปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 สำรวมกิริยามารยาทให้สุภาพเรียบร้อย ข้อที่ 2 ทักทายและกล่าวคำต้อนรับด้วยความสุภาพ และยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับ ข้อที่ 3 เชิญผู้มาเยือนเข้าไปนั่งในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับต้อนรับนะครับ ข้อที่ 4 นำน้ำดื่ม ขนม หรืออาหารว่างมาต้อนรับตามความเหมาะสม ข้อที่ 5 ชวนสนทนาโดยไม่ควรถามถึงกิจธุระที่มา แต่ควรรอให้ผู้มาเยือนเป็นผู้บอกเองนะครับ เป็นการเสียมารยาท ข้อที่ 6 เด็กๆไม่ควรเล่นหรือพูดคุยเสียงดังรบกวนขณะที่ผู้ใหญ่กำลังสนทนากันนะครับ ข้อที่ 7 เมื่อผู้มาเยือนลากลับ เจ้าบ้านควรเดินไปส่งที่หน้าประตูบ้าน พร้อมทั้งกล่าวคำเชิญให้มาเยี่ยมเยือนอีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราไม่รู้จักผู้มาเยือน ไม่ควรเปิดประตูให้เข้ามาในบ้านนะครับ แต่ควรไปแจ้งให้พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในบ้านมารับทราบก่อนนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากมิจฉาชีพนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยที่ครูนำมาฝากนักเรียนนะครับ ต่อไปก็เป็นคำถามที่ครูนำมาถามนักเรียนในคลิปนี้นะครับ ข้อที่ 1 การสนทนาหมายถึงอะไร ข้อที่ 2 มารยาทในการสนทนาที่ควรปฏิบัติมีอะไรบ้าง ข้อที่ 3 การปฏิบัติตนตามกาลเทศะหมายถึงอะไร ข้อที่ 4 ให้ยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามกาลเทศะมา 3 เหตุการณ์ครับ ข้อที่ 5 การต้อนรับผู้มาเยือนที่ดีควรทำอย่างไร และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำถามทั้ง 5 ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน เขียนชื่อกำกับไว้ด้วยทุกแผ่นนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการให้คะแนน และสุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด-19 ทุกคน สวัสดีครับ